วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นวันนัดหยุดโลกในทางการเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่เป็นคอการเมืองเพราะที่สภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex หรือพรบสถานบันเทิงครบวงจรหรือกฎหมายคาสิโนนั่นเองนะคะทุกคนทีนี้เมื่อวานเนี้ยก็มีข่าวออกมาแบบลอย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 มาเนี่ยนะคะ เป็นรายงานข่าวแจ้งว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณทักษิณเนี่ยได้กำชับไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลให้โหวตรับหลักการในวาระแรกนะคะของร่างนี้นะที่จะเข้าสภาในวันพรุ่งนี้ หากพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนแตกแถวเนี่ยจะพิจารณาให้ออกจากรัฐบาลทันทีซึ่งหลังจากที่มีคำสั่งตรงไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะภูมิใจไทยเอ่ยรวมไทยสร้างชาติเอ่ยจะโหวตกันอย่างพร้อมเพรียงหรือไม่แล้วก็ต้องจับตาไปที่พรรคประชาชาติที่มีสสจำนวนเก้าคนโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และหัวหน้าพรรคเป็นชาวพุทธเพียงคนเดียวส่วนสสอีกแปดคนเนี่ยนะคะ เป็นชาวมุสลิมและมีฐานเสียงหลักอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามจะลงมติร่างพรบ Entertainment Complex นี้อย่างไรเพราะการพนันเนี่ยก็ถือว่าขัดต่อหลักศาสนา เอาจริงๆก็ขัดต่อหลักศาสนาทุกศาสนาแหละนะคะเพียงแต่เราก็ได้เห็นจุดยืนของพรรคประชาชาติที่ผ่านมาว่าเหมือนเขาอ่ะจะไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้แต่พอมีกระแสข่าวว่าถ้าไม่โหวตให้จะขับออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าไอ้ข่าวเนี้ยมันลอยลอยลอยมา ก็ทำให้เพื่อไทยเนี่ยถึงกับโอดโอยเลยว่าอุ๊ยข่าวที่ออกมาแบบนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายนะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านของคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลซึ่งเป็นคุณพ่อนะคะของสองสสพรรคภูมิใจไทยนั่นก็คือคุณกรวีปริศนานันทกุลและคุณภราดรปริศนานันทกุลที่เป็นรองประธานสภาคนที่สองที่ได้แจ้งเกิดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาช็อตที่ลุกขึ้นยืนท่ามกลางการโต้เถียงกันแล้วก็สงบลงไปได้อาช็อตนั้นก็คือเรียกว่า แจ้งเกิดกันไปเลยทีเดียวคุณพ่อโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่า เห็นภาพข่าวนี้แล้วเนี่ยใจคอหดหู่ยิ่งนัก เก้าสิบสาม ปีของระบอบประชาธิปไตยมันถอยหลังไปกว่าที่คิดถ้าเป็นพรรคแกนนำแล้วมีตรรกะแค่นี้ท่านหัวหน้า พรรคร่วมรัฐบาลครับผมว่าท่านถอยมาเถอะครับไม่ฟังเหตุผลไม่เคารพให้เกียรติกันจะอยู่ร่วมกันอย่างไรอยู่ร่วมกันแล้วสร้างตราบาปและบาดแผลให้ประเทศถอยมาเถอะครับท่านหัวหน้าทั้งหลายอ่านี่ก็เป็นการโพสต์นะคะของทางคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแล้วก็นี่ภาพข่าว ที่พูดถึงกระแสที่ว่า คุณทักษิณเนี่ยจะขับออกจากพรรคร่วมถ้าไม่โหวตให้แต่ทีนี้เอาล่ะเพื่อไทยเขาอาจจะรู้สึกว่างูข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้ลอยลอยมาแบบนี้ทำให้มันเสียทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียหาย แต่จะว่าลอยมาแบบไม่มีที่มาที่ไปก็ไม่ใช่นะคะทุกคนเพราะวันนี้ทางอาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า ยังไม่ได้รับการติดต่อในลักษณะดังกล่าวแต่ เมื่อวานนี้ ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมถึงประเด็นนี้ว่าไม่ใช่ความเห็นของคุณทักษิณ แต่เป็นข้อเสนอของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งว่าให้ทำแบบนี้อ่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นน่ะ สมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นพรรคที่แบบว่า พร้อมลุยอ่ะแบบเพื่อไทยว่ายังไงว่าตามกันอ่าแล้วถึงขั้นกล้าเสนอแล้วเนี่ยถ้าพรรคร่วมไหนเนี่ย ไม่โหวตให้เนี่ยขับไล่ออกไปเลยอะไรทำนองนี้ก็ไปเดากันเอาเองนะคะว่า พรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งที่เสนอไว้ทำแบบนี้คือพรรคไหนแต่มันก็สะท้อนค่ะว่าไอ้เรื่องที่จะให้ขับออกหรือไล่ออกจากการร่วมรัฐบาลกันถ้าไม่โหวตให้เนี่ยอ่ะมันก็มีอยู่จริงนะเพียงแต่ว่าจะทำจริงหรือเปล่านี่คืออีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าโหวต ผ่าน โอ้การเมืองก็น่าจะร้อนเพราะคณะผู้ต่อต้านคาสิโนเนี่ยก็ดูจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะอย่างที่ได้เห็นว่ามีหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรเนี่ยเขาก็แสดงบทบาทแสดงท่าทีที่ไม่เอากับคาสิโนแต่ถ้าไม่ผ่านอ่าฝ่ายค้านโดยทางด้านของคุณเท้งเนี่ยอ่าขออภัยคุณปกรณ์วุฒินะคะออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยโดยปกติเนี่ยตามธรรมเนียมในทางการเมืองถ้ารัฐบาลโหวตกฎหมายไม่ผ่านต้องลาออกหรือไม่ก็ยุบสภานะเพราะว่ามันแสดงถึงความไม่มีเสถียรภาพภายในพรรคร่วมคือคุณไม่สามารถที่จะควบคุมเสียงในพรรคร่วมได้อ่า ผ่านก็มีอีกเรื่องหนึ่งไม่ผ่านก็มีอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้รอดูกันนะคะว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรหรือ เสนอนับองค์ประชุมและองค์ประชุมล่ม จะไปอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้รอดูกันนะคะ